สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Trip to Clear มาแล้วครับคุณผู้ชม นี่เปิดมานี่ด้านหลังนี่ใครจำได้บ้างครับ ว่าที่นี่คือที่ไหน และสถานที่ที่ผมยืนอยู่อีกข้างหลังเรียกว่าพระมหาธาตุแก่นนครนั่นเองนะครับ และตรงนี้ก็คือบึงแก่นนคร แน่นอนครับ วันนี้ Trip to Clear พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นครับขอนแก่นเนี่ยนะครับคุณผู้ชมถือว่าเป็นจังหวัดที่คุณผู้ชมเนี่ยต้องห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ เพราะว่าเขามีของดีที่แบบอยู่ในหลาย ๆ แง่หลาย ๆ มุมเลยนะ แล้ววันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาเปิดของดีขอนแก่นกันในอีกหนึ่งแง่มุมหนึ่งครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้ยืนนึกอยู่ว่าเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไหนดีครับ นึกออกแล้วครับ ตามผมมาเลย ไป บึงแก่นนครเป็นบึงขนาดใหญ่อยู่ในตัวเมืองขอนแก่น เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจที่สำคัญของคนขอนแก่นเลยก็ว่าได้ สภาพโดยรอบของบึงแก่นนครจะมีบรรยากาศที่ร่มรื่น และที่สำคัญนะครับ บริเวณบึงเราสามารถมองเห็นพระมหาธาตุแก่นนครวัดหนองแวงได้อย่างชัดเจนและสวยงามอีกด้วยครับคุณผู้ชม และอีกสถานที่สำคัญของจังหวัดขอนแก่นก็คือมหาวิทยาลัยขอนแก่นนั่นเองครับ ซึ่งเป็นอุดมศึกษาแห่งแรกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีพื้นที่กว่า 6,000 ไร่เลยนะครับคุณผู้ชม ซึ่งใครผ่านมาแถวนี้ครับบริเวณด้านหน้ามอขอนแก่นก็จะมีบึงสีฐาน ซึ่งเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่สวยงามและก็สงบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงเวลาใกล้ค่ำนะครับที่พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า สวยงามมากๆเลยครับ แต่นั่นไม่ใช่จุดหมายของเรา เพราะผมจะพาคุณผู้ชมไปแซบกันหลังมอขอนแก่นครับ เอาละตามมา กองทัพมันต้องเดินด้วยท้องจริงไหมครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตสตาร์ทด้วยการรับประทานอาหารเลยแล้วกันนะฮะมาขอนแก่นก็ต้องกินอาหารอีสานแต่จะเป็นอาหารอีสานที่กรุงเทพมีมันก็ธรรมดาไปมันต้องร้านนี้ครับเพราะว่าเขามีอาหารพื้นบ้านด้วยและที่สำคัญวันนี้นัดเอาไว้แล้วเดี๋ยวเจ้าของร้านส้มตำ VIP ครับเขาจะมาต้อนรับผมเองเลยโอ้โหเป็นไงไม่ใช่คนธรรมดานะเนี่ยเป็นคนพิเศษเลยนะฮะ ดูการตกแต่งร้านครับสวยงาม ดูพื้นบ้านมาก
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับพี่ต้อมอ้าวเชิญครับ
ครับผม
พี่ต้อมเจ้าของร้านส้มตำ VIP
ครับ
หิวแล้วครับ
ครับผมมาอีสานทั้งทีเดี๋ยวผมจัดเมนูเด็ดๆให้
เอาแบบพื้นบ้านด้วยนะ
ครับผมได้ครับโอเคครับ
จัดมาเลยครับขอบคุณครับ เป็นไงครับ พี่ต้อมจัดให้ นี่ถ้าต่อโต๊ะได้จะต่อไปอีกนะยาวอีกนะเพราะแต่ละชามนี่ใหญ่มากแล้ว ดูสีสันสิครับพี่ต้อมแนะนำก่อนเลยทีละเมนูเลย
เป็นตัว
อันนี้ผมรู้จัก
ใกล้ๆนี้ก่อนนะครับ
อันนี้
อันนี้ก่อนนะครับ special
ชื่อว่า
ตำป่าตำดง
ตำป่าตำดงก็เป็นส้มตำที่ใส่พวกเม็ดกระถิน
ครับ ใช่ฮะมีเม็ดกระถินมีผักลวกผักดองหน่อไม้ครับผม
ครับ ที่ขาดไม่ได้คือปลาร้าอันนี้โอ้โหดูสีสันแบบแล้วดูมันน่ากินมากเลยนะครับอันนี้เขาเรียกอะไรครับ
เกาเหลาหอยนาครับ
หอยนา
ใช่ฮะจะเป็นหอยทางอีสานครับ
อันนี้รสชาติจะออกไปทางไหนเนี่ยเผ็ดจัดแน่ๆเลยครับเนี่ย
เผ็ดเผ็ดนัว
เผ็ดนัว
เผ็ดนัวแซ่บ
ผมว่าหลายคนนะเห็นอันนี้นะโอ้โหน้ำลายไหลเลยนะ
ครับ
อันนี้ผมรู้จักแล้วก็วันนี้ตั้งใจจะมากินอันนี้เลยก็คือไข่มดแดง
ครับครับ ไข่มดแดงครับเมนูพิเศษ
ใช่ไหมครับชื่อเมนูว่า
แกงผักหวานไข่มดแดงครับ
แกงผักหวานไข่มดแดงผมชอบไอ้ภาชนะเขาจังเลยครับดูสิครับ อันนี้อะไรครับข้างผม
ต้มไก่บ้านใบมะขามอ่อนครับ
ต้มไก่บ้านใบมะขามอ่อนขอดูหน่อยชามใหญ่มากแล้วเวลามากินต้องมากินกันกี่คนครับพี่ต้อม <laughs> ถึงจะทานหมดเนี่ยแล้วก็อันนี้ก็คือปลาเผา
ปลาเผาหิมะ
ใช่ไหมครับขออนุญาต
ครับ
รอมานานแล้วขอชิมไอ้แกงผักหวานไข่มดแดงหน่อย
เป็นไงครับ รสชาติ
รสชาติที่รอคอย อร่อยครับไข่มดแดงเนี่ยคือใหญ่อะ
ครับอย่างนี้
มัน นะตัวไข่มันใหญ่จกข้าวเหนียวหน่อย
ครับ
ข้าวเหนียว ใบเตยเหรอครับ
ตัวนี้เป็นข้าวเหนียวชาเขียวฮะ
อ๋อเป็นชาเขียว
ครับผม
โอ้โหช่างคิด
เป็นชาเขียว กลิ่นก็จะเหมือนชาเขียวหอมๆครับ
นิดนึงแต่ก็ไม่ได้ทำให้เสียรสไม่ได้ทำให้เสียรสข้าวเหนียวครับ
ใช่ฮะ ครับ
ใช้ได้เลยจกเลยนะครับ ใช้มือเลยนี่แหละของแท้มันต้องอย่างนี้
<laughs>
อันนี้เป็นสาขาแรกใช่ไหมครับ
ครับผมเป็นสาขาแรกสาขาต้นตำรับเลย
แล้วตอนนี้ขยายไปที่ไหนบ้าง
ตอนนี้มีทั้งหมดประมาณ29สาขาครับทั่วประเทศ
29 สาขาทั่วประเทศ
ครับผม
แต่ผมมาที่นี่ต้องเป็นที่แรกเป็น
ครับเป็น
อะไรดั้งเดิมใช่ไหมครับ
ครับเป็นต้นตำรับ
เกิดว่ามาขอนแก่นก็ต้องมาที่นี่ครับที่แรกที่ดั้งเดิม
ครับผม ครับ
ภาชนะก็สวย รูปร่างอาหารก็สวย รสชาติอาหารก็อร่อย เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวนั่งไปคุยไปกับพี่ต้อม เดี๋ยวช่วงหน้า จะพาไปที่อีกที่หนึ่งซึ่งอาหารเขาก็บอกว่าเด็ดไม่แพ้ที่นี่เหมือนกัน เป็นอาหารประเภทปลาครับ แต่เป็นปลาอะไร เดี๋ยวรอสักครู่เดียว ขอผมจัดการกับของตรงหน้าผมให้หมดก่อนนะครับ
ร่วมสนุกแชะ and แชร์เพียงเซลฟี่ตนเองขณะที่รายการ Trip to Clear ออกอากาศ แล้วไปโพสต์ในเพจไทยนิวเคลียร์คลับ ภาพไหนโดนใจทีมงาน รับชุดผลิตภัณฑ์แกมไหมมูลค่า 1,000 บาทจำนวน 2 รางวัล
ถ้าใครได้มาเที่ยวจังหวัดขอนแก่นแล้วไม่ได้มาที่นี่นะครับ มาดูไม้แก่นขอนหรือว่าไม้ขอนแก่นหน้าสถานีรถไฟเนี่ย ซึ่งถือว่าเป็นสัญลักษณ์เมืองดอกคูณเสียงแคนเนี่ยแสดงว่าคนคนนั้นยังมาไม่ถึงขอนแก่นนะครับ อีกหนึ่งสถานที่ที่อยากแนะนำคุณผู้ชมก็คือสวนสาธารณะบึงทุ่งสร้างครับ ซึ่งเป็นบึงน้ำและสวนสาธารณะขนาดใหญ่ สถานที่พักผ่อนหย่อนใจ ซึ่งถือได้ว่าเป็นปอดที่สำคัญของชาวขอนแก่นนะครับ ทั้งเป็นพื้นที่ที่รับน้ำขนาดใหญ่เพื่อใช้บริหารจัดการน้ำในช่วงฤดูฝนด้วย ไม่ให้เกิดน้ำท่วมขังในเขตเทศบาลนครขอนแก่นได้ครับ คนขอนแก่นเนี่ยเขานิยมมาใช้พื้นที่บึงทุ่งสร้างในการออกกำลังกายในช่วงเวลาเช้าๆหรือตอนเย็นๆนะครับเพราะบรรยากาศที่ร่มรื่นและเต็มไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่เต็มไปหมดเลยครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้จะชวนไปกินอาหารประเภทปลากันครับ และที่ขอนแก่นเนี่ยร้านนี้เขาขึ้นชื่อมากเลยนะครับ ไปถามใครต่อใครรู้จักกันหมดคือร้านปลาช่อนกระบอกเผานั่นเอง เขาบอกว่าการันตีความอร่อยนะ ด้วยรางวัลชนะเลิศระดับประเทศเลยครับ ภูมิปัญญาอาหารไทย โอ้โหเขาจะอร่อยขนาดไหนเนี่ย มันต้องพิสูจน์กันครับ รอครับเมนูเด็ดของที่นี่เขาบอกว่าก็ต้องกินปลาช่อนกระบอกเผา นี่รอแล้วประมาณ30 นาทีแล้วนานมากเลยครับ
มาแล้วครับ
ของผมใช่ไหม พูดปุ๊บบ่นปุ๊บได้ปั๊บโอ้ยสวยงามมากหอมด้วยสมการรอคอย30 นาทีครับพี่ช่วยไปตามเจ้าของร้านมานั่งคุยกับผมหน่อยได้ไหมครับ
ครับผมนี่แหละครับ
อ่ะ โอ้ยตายแล้วครับโอ้ยมีตาไม่มีแววเลยครับครับเชิญครับ
ครับครับผมเชิญครับเชิญเชิญ
<laughs> เมื่อกี้ขออนุญาตได้ยินผมบ่นแล้วสิ
ได้ยินหมดแล้วครับ
ได้ยินนะบอกว่ารอนานตั้ง30 นาทีพี่กว่าจะได้
ความอร่อยต้องรอครับ
ความอร่อยต้องรอแล้วถ้าเกิดจะกินเมนูนี้ก็คือต้องรออย่างนี้หรือเปล่า
ก็ปกติต้องโทรมาสั่งล่วงหน้า
ต้องโทรมาสั่ง
ใช่ครับ
เพราะว่า
เพราะว่ามันใช้เวลาในการประกอบอาหารนาน
เดี๋ยวนี้หอมมากเลยนะครับเนี่ย
ครับ
ขออนุญาตเลยแล้วกันนะครับเพราะเขาบอกว่ามาที่เนี่ยพลาดไม่ได้กับเมนูนี้
เชิญครับเชิญ ครับ
และเห็นบอกว่าเป็นเมนูที่ไปชนะเลิศมา
ถูกต้องครับ
รางวัลอะไรนะครับ
ไปประกวดภูมิปัญญาอาหารไทย
ภูมิปัญญาอาหารไทยชนะเลิศนี่คือระดับประเทศ
ใช่ครับถ้วยราง ใช่ครับถ้วยรางวัลของประเทศ
คืออ๋อส่วนรางสมเด็จพระเทพ
ครับ
เอ๊ะปลาช่อนกระบอกเผา
ใช่ครับ
แต่นี่มันไม่ใช่เผา
ครับมันเป็นการผสมผสานระหว่างนึ่งกับเผา
มันเป็นการมันผสมผสานยังไงผมเริ่มงงตอนแรกที่ผมได้ยินนะผมก็นึกว่าเอ๊ะตกลงเป็นปลาช่อนหรือปลากระบอก
ถ้าเผา ครับ ครับมันคือปลาช่อนครับ
ปลาช่อนที่เอาไป
เผาในกระบอก
เผาในกระบอก
ใช่ครับ
แล้วทำไมมันน้ำเจิ่งอย่างนี้ล่ะครับในการเผา
อ่าฮะเพราะว่าเราผสมผสานระหว่างนึ่งกับเผา นะครับ
กลิ่นเนี่ยเป็นกลิ่นสมุนไพร
ใช่ครับ
แล้วก็มีกลิ่นเหมือน ใบเตย
ใช่ครับ
นะ
ครับ
มีกลิ่นใบเตยด้วยครับ
แล้วก็ พอทานแล้วจะรู้สึกถึงกลิ่นของไม้ไผ่
แล้วเนื้อนุ่ม
ครับ
มันไม่แห้งเหมือนปลาเผาอ่ะ
ถูกต้องครับ
มันคือปลานึ่ง
มันคือปลานึ่งในกระบอกเผาครับ
นึ่งในกระบอกที่เป็น
ครับ
งง
อืม
<laughs> จุดเด่นของปลาช่อนกระบอกเผาเนี่ยนอกจากที่ผมรับรู้ได้แล้วมันมีอะไรอีก
ครับ คือสมุนไพรนะครับมันดีสุขภาพอยู่แล้วสองเราไม่ใส่น้ำตาล
อืม อืม
ครับมันหวานจากตัวปลาหวานจากกระบอกแล้วก็หวานจากน้ำมันหอย
อืมใช่
แล้วถ้าเกิดสำหรับคนที่ชอบทานรสจัดเราก็จะมีน้ำพริกหนุ่มกับน้ำพริกสามรสให้
ทานด้วยกันได้ใช่ไหมครับก็เหมือนเป็นน้ำจิ้มเนี่ยนะครับแต่ผมว่ากินสดๆเนี่ยอร่อยเลยอ่ะ
ใช่ทานด้วยกันได้ครับ ใช่ครับ จะครับส่วนใหญ่จะทานสดๆครับใช่ครับ
นะ ขออีกนิดนึงแล้วกันครับ
ครับ
พี่เฮไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ครับ
คือด้วยความที่สงสัยคุณผู้ชม ว่าปลาช่อนกระบอกเผาทำไมมันเป็นอย่างนั้นทำไมมันถึงเรียกอย่างนี้แล้วตกลงปลาเผาหรือแล้วมันนึ่งอะไรยังไงก็ไม่รู้พาไปทำได้ไหมครับ
ครับ เชิญครับเดี๋ยวพาไปทำครับ
อ้าวโอ้ยนี่ตกลงง่ายมาก
ครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าปลาช่อนกระบอกเผาเนี่ยเขาทำกันยังไงครับคุณผู้ชมไป
เชิญครับผม
เอาละครับ ถึงเวลาลงครัวกันแล้ว แล้ววันนี้พี่เคให้เกียรติมากนะคุณผู้ชม ลงมือทำเองเลย เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันก่อนครับ
ครับ
ก็เริ่มจากพระเอกก็ต้องเป็นปลา
หลักๆก็ต้องเป็นปลาใช่ครับปลาช่อนนะครับหัวใจของเขาคือต้องเป็นปลาช่อนตัวเมีย
อ้าว ทำไมครับ
มันจะมีมัน
หมอมันเยอะกว่าตัวผู้อ๋อ
มันเยอะกว่าตัวผู้ใช่ครับแล้วก็ต้องเป็นปลาที่ฆ่าใหม่ๆสดๆ
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดเป็นปลาที่น็อกน้ำแข็งมาเนี่ยเนื้อมันจะ
เนื้อมันจะไม่แน่นใช่ไหม
แข็ง ใช่ครับใช่
แล้วก็มีใบเตยนี่ใช่ไหมครับ
สำคัญหลักๆคือใบเตยฮะ
ใบมะกรูด
ใบมะกรูดพริกไทยนะครับ
พวกซีอิ๊ว
แล้วก็ซอสนะครับแล้วก็น้ำมันหอยนี่คือหัวใจเลยนะครับ
น้ำมันหอย น้ำมันหอยคือสำคัญเลยเหรอ
สำคัญเลยครับน้ำมันหอยเนี่ยสำคัญแล้วก็ตะไคร้แล้วก็หอมแดง
โอ้โหแล้วก็มีพวกตะไคร้หอมแดงหอมแดงนี่เอามาเป็นลูกๆอย่างนี้นะฮะ
นะครับ มาเป็นลูกๆเดี๋ยวมันเปื่อยเองครับตอนที่เราเผาครับ
ครับผมแล้วก็กระบอก
กระบอกครับ
ก็คือกระบอกไม้ไผ่นี่แหละนะฮะ
กระบอกไม้ไผ่ครับกระบอกไม้ไผ่พันธุ์อะไรก็ได้ครับขอให้
ใหญ่หน่อย
ใหญ่ๆที่มันใส่ตัวปลาได้
ใหญ่เท่าตัวปลาลงมือเลยครับพี่เค
ครับ
แล้วก็เอาวันนี้
นี่แหละครับ เผาเลยครับ
ไปเผาไปลงตะแกรงกันครับ
ครับผม
ลงตะแกรงเรียบร้อย
ครับ
รออีกเป็นเวลา
ครึ่งชั่วโมงครับ
ครึ่งชั่วโมงเราก็จะได้กินปลาช่อนกระบอกเผากันแล้วนะครับ
ถูกต้องครับใช่ครับ
วันหนึ่งนี่ขายได้เยอะไหมครับ
ก็อยู่ที่ประมาณวันละ30ตัวครับ
30 ตัว
30ตัวนี่คือมีเลยแต่ว่าถ้าเกิดลูกค้าจะเข้ามาไทยจริงแล้วส่วนใหญ่เขาจะรู้กันคือเขาจะโทรมาจองก่อน
โทรมาจอง
ใช่ครับเพราะมันใช้เวลาในการทำนาน
อ๋อก็คือเหมือนกับว่า พี่ตีเดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงจะเข้าไปพี่ตีก็เอาปลาช่อนจัดการเลยให้กินของสดๆใช่ไหมให้กินของร้อนๆอร่อยๆแล้วเดี๋ยวเราพอได้ปุ๊บแล้วก็ไปเทใส่จาน
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ อือฮึ ถูกต้องครับใช่ครับ
อีกครึ่งชั่วโมงครับคุณผู้ชมได้กินปลาอีกหนึ่งตัวครับ เชิญครับพี่เค
ครับร้อนนิดนึงนะครับเอาใบเตยออกก่อนนะครับ
โอ้โห ควันกลิ่น
โอ้งั้นเราก็เล็ง
หอมใบเตย
เอา ท้องมันลงนะครับน้ำมันจะออกมาก่อนนะครับ
อ๋อมันจะมีน้ำนี่มาจากตัวส่วนผสม
น้ำมาจากตัวของปลาตัวกระบอกไม้ไผ่แล้วก็ส่วนผสมครับ
ครับ มาแล้ว โอ้โหมันหอมมากเลยครับ
นี่นะครับปลาช่อนกระบอกเผา
ที่ผมได้จัดการไปตัวเมื่อกี้
ใช่ครับ
<laughs> ตอนนี้มาอีกหนึ่งตัวแล้วโอ้โหวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะครับพี่เคครับขอบคุณจริงๆครับที่ได้ทำให้รู้จักกับเมนูนี้นะครับ
ครับผมครับครับผม ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าคุณผู้ชมไปชิมกันอีกหนึ่งเมนูเรียกว่าเป็นเมนูโอท็อปแล้วก็เป็นของเด็ดของขอนแก่นด้วยครับเดี๋ยวผมขอเวลาจัดการกับเจ้าตัวนี้สักครู่เดียว คุณผู้ชมครับมาถึงขอนแก่นทั้งทีนะครับถ้าเกิดไม่ได้ชิมแหนมเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันมาไม่ถึงครับและถ้าเกิดจะกินแหนมทั้งทีผมว่ามันต้องได้รับการันตีกันหน่อยนะครับแหนมยี่ห้อนั้นน่ะก็เลยต้องลงทุนครับวันนี้เดินทางมาถึงบ้านไผ่เลยเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขามีการรวมกลุ่มกันแล้วก็ผลิตแหนมหมูเป็นสินค้าโอท็อปครับได้รับรางวัลการันตีด้วยอยู่ในชื่อว่ากลุ่มแหนมหมูแม่ไพบูลย์นั่นเองครับแล้ววันนี้ผมก็พาคุณผู้ชมมาถึงแล้ว เห็นแล้วมีคนรอผมอยู่ ไปชมกันครับ นี่โอ้โหมีเสื้อผ้าเป็นผ้าน่าจะเป็นผ้าพื้นบ้าน แล้วก็เจอกับแม่ค้าแหนมใช่ไหมครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับแม่
แม่แอ๋วค่ะ
แอ๋วถ้าเกิดว่าแม่แอ๋วไม่บอกก่อนผมก็จะทักว่าเป็นแม่ไพบูลย์
ค่ะ <laughs> เป็นรุ่นลูกแล้วค่ะ
<laughs> อ๋อเป็นรุ่นลูกเหรอครับ
ค่ะ
แสดงว่าที่เรียกว่าเป็นกลุ่มแหนมหมูแม่ไพบูลย์นี่คือเป็นตั้งแต่รุ่นของคุณแม่ของแม่แอ๋ว
คุณแม่ ค่ะเรามาต่อยอดจาก
กี่ปีแล้วครับ
เกือบ20 ปีอะค่ะ
20 ปีและนี่คือการันตีเลยนะครับว่าเป็นสินค้าโอท็อปนะครับคุณผู้ชมเต็มไปหมดเลย แล้วก็อันนี้ก็คือเอ๊ะทำไมเป็นสีนี้ครับ
แหนมหมู แหนมหมูเราไม่ได้ใส่สารนะคะเราไม่ได้ใส่สีแดงชมพูแดงแดง
ที่ผมเคยเห็นจะเป็นสีแบบออกชมพูแดง ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะครับ
คราวนี้คืออันนี้คือสารปกติของเนื้อหมูเราเพราะว่าที่เราเห็นของนั้นเราก็ไม่ทราบว่ายังไงแต่ของเรานี่ไม่มีสารกันบูดไม่มีสารกันบูดไม่ได้ใส่สีอะไรเลย
ไม่มีสารกันบูด แล้วก็ไอ้พวกอะไรนะครับดินประสิว
ไม่มีค่ะ
ขออนุญาตครับ
ครับ
เปรี้ยวกำลังดีเลยครับแม่
อืม
คือจริงๆแล้วเนี่ย ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ทานแหนมบ่อยเท่าไหร่แต่คือรู้สึกว่าอร่อยก็คืออร่อยคราวนี้ของเราเนี่ยมันมีเอกลักษณ์ยังไง
เอกลักษณ์ของแหนมหมูแม่ไพบูลย์ก็ต้องห่อใบตองค่ะ ค่ะส่วนมากเราจะเห็นตามพวกอะไรค่ะเป็นพลาสติกการห่อใบตองนี้มันจะดีอย่างหนึ่งก็คือว่าแสงมันจะเข้าได้น้อย
เป็นพลาสติก ครับ
ค่ะเพราะว่าที่เราเห็นในห่อพลาสติกนั่นน่ะแสงความการเก็บอายุของแหนมอ่ะถ้าแสงเข้ามากการเก็บอายุของแหนมจะน้อยลง
ก็จะเปรี้ยวเร็วขึ้น
ค่ะจะเปรี้ยว เร็วขึ้นแต่ถ้าใส่ของตองถ้าใส่ตองนี่มันก็เท่ากับว่าเหมือนเราใส่เสื้อให้แหนมอ่ะค่ะแล้วก็
ก็ถือว่าเป็นการเก็บรักษา
ค่ะการเก็บรักษาอย่างหนึ่ง
และอีกอย่างหนึ่งครับคุณผู้ชมครับที่แตกต่างจากที่อื่นแน่ๆเพราะการการันตี
ค่ะ
นี่เห็นมีป้ายประกาศโอท็อประดับ4 ดาว
ระดับสี่ดาวค่ะ
4 ดาวเนี่ยได้มาเนี่ยโอ้โหไม่ใช่ธรรมดานะครับรสชาติก็ต้องดีแพ็กเกจจิ้งก็ต้องสวยงามมีอย.แน่นอนที่สำคัญมันก็ต้องอร่อยด้วยครับคุณผู้ชมแม่ครับอยากรู้ว่ามันทำยังไงอ่ะเพราะว่าไม่เคยเห็นการทำแหนมเลยแม่โชว์หน่อยได้ไหมโชว์การทำแหนมเนี่ย
ค่ะ อ๋อต้องเข้าไปดู
ข้างหลังบ้าน
ข้างหลังบ้าน
แม่อนุญาตนะ
ครับ
ครับแม่นำครับ
เชิญเลยค่ะค่ะ
<laughs> โอ้นี่เลยกำลังนั่งทำกันเลยครับมีการแพ็คกัน
ค่ะ
อ๋อใช้เครื่องยัดแหนมนี่เขาทำแบบนี้นะแม่เนาะ
ค่ะ
ส่วนผสมเนี่ยเป็นมีอะไรบ้างครับแม่
ก็มีเนื้อหมู
เนื้อหมู
หนังหมูและเครื่องปรุงรส
เครื่องปรุงรสต่างๆกระเทียม
ค่ะ กระเทียมค่ะเกลือค่ะ
เกลือใช่ไหมครับ แล้วตัวที่มันทำให้แหนมเปรี้ยวคืออะไรแม่
คือข้าว
อ๋อใส่ข้าวไปด้วยมันเหมือนเป็นการหมักใช่ไหม
ค่ะ ค่ะข้าวตัวนี้จะกลายเป็นยีสต์เราจะไม่ใส่สารพวกอื่น
ก็คือจริงๆของแม่ก็คือไม่มีพวกอะไรดินประสิวอะไรก็ไม่มีที่เขาใช้กันใช่ไหมครับสีก็ดูธรรมชาติมากเลยโอ้ท็อปขนาดแท้เลยนะผู้ชำนาญการ
เราจะเน้นข้าว ไม่ ค่ะไม่มีค่ะ ค่ะ ค่ะ ผู้ชำ นาญการ
<laughs> พอใส่เสร็จอย่างนี้ปุ๊บก็ไปแพ็คต่อด้านนู้น
<laughs> ค่ะไปแพ็คตัวไปพันเพื่อจะให้มันแน่นขึ้น
ไปดูด้านนู้นต่อ
ค่ะ
ด้านนี้ก็รับ
ค่ะ
ไม้ต่อ
ทำมาต่อย
แล้วก็มาม้วน
ค่ะ
เนี่ยครับม้วนแล้วบิดทำให้แน่นขึ้น
ค่ะทำให้แน่นขึ้น
แล้วก็เดี๋ยวต้องมาห่อตองใช่ไหมครับ
ค่ะมาห่อตองเหมือนใส่เสื้อให้เขา ค่อยๆน่ารัก
<laughs> ใส่เสื้อนะ
ใส่เสื้อให้เขา
แล้วก็เดี๋ยวเขาไปแพ็คเป็นแบบด้านหน้าที่เราเห็นกัน
ค่ะเป็นแบบด้านหน้าที่เราเห็น
มาจัดการห่อใส่เสื้อให้มัน
จัดการห่อใส่เสื้อให้มัน
วันหนึ่งขายได้เยอะไหมแม่
วันหนึ่งขายได้6,000 ถึง 7,000
6,000 ถึง 7,000คือกี่อันขายราคายังไง
ขายราคา ห่อละ10 บาท
ห่อเนี้ย10 บาท
อันนี้ 10 บาท
โอ้ ราคาโอท็อปด้วยอ่ะ
ราคาโอท็อปด้วย
ใช่
ใช่
10 บาทแล้วขายได้ต้อง 6-7 พันนะถือว่าเป็นการรวมกลุ่มที่ประสบความสำเร็จเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
น่ากินด้วย คราวนี้คุณผู้ชมอ่ะ คงจะสงสัยใช่ไหมว่าการที่เป็นแหนมอย่างเงี้ยมันเขาก็เรียกว่าดิบมันนะแม่เนาะเรายังแบบว่ายังไม่ได้เอาไปทำให้มันสุกกว่านี้ถ้าเกิดรับประทานเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะมีโอกาสที่จะมีเรื่องของเชื้อจุลินทรีย์แบคทีเรียมีพยาธิหรือเปล่ากินแล้วจะปลอดภัยไหมอันนี้ครับสงสัยเนี่ยทิ้งความสงสัยไว้ไม่ได้เราจะต้องเคลียร์
ค่ะ
ว่ากินแล้วปลอดภัยหรือเปล่าและคนที่จะมาเคลียร์ให้กับเราก็คือสทน.นั่นเองครับ
มันก็มีความเสี่ยงนะคะที่แหนมเนี่ยจะเกิดการปนเปื้อน เช่นพวกขนหมูหรือว่าเศษพลาสติกที่อยู่ในกระบวนการผลิตนะคะ รวมถึงความเสี่ยงที่มีการผลิตที่ใส่สารกันราเข้าไป หรือว่าใช้สารไนเตรตไนไตรที่เกินกฎหมายกำหนด อีกอันนึงก็คือเกิดการปนเปื้อนของเชื้อจุลินทรีย์ รวมถึงตัวพยาธินะคะในผลิตภัณฑ์แหนมทำให้เกิดเป็นโรคอาหารเป็นพิษค่ะ ก็เกิดอาการท้องเสียอาเจียนเป็นไข้พวกนี้ค่ะ รวมถึงพยาธิด้วยนะคะแหนมฉายรังสีนะคะ ก็คือเป็นแหนมปกติที่เราผลิตกันเนี่ยค่ะ เมื่อผลิตเสร็จแล้วนะคะ ก็ปล่อยทิ้งไว้ให้เปรี้ยว แล้วก็นำเข้ากระบวนการฉายรังสี ตอนนี้เราใช้รังสีแกมมานะคะ เพื่อที่จะกำจัดพวกเชื้อโรคที่อาจจะมีอยู่ในแหนมนะคะสำหรับแหนมฉายรังสีนะคะ ก็อยากให้ผู้บริโภคมีความมั่นใจนะคะ ว่าจะไม่มีรังสีตกค้างในผลิตภัณฑ์อย่างแน่นอน 100% นะคะ เพราะว่าการที่จะทำให้ผลิตภัณฑ์เนี่ยมีรังสีเกิดขึ้นเนี่ยก็คือจะต้องมีสารกัมมันตภาพรังสีนะคะ ตกไปที่ในอาหารเท่านั้นนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันไม่มีโอกาสที่จะรั่วไหลออกมา แล้วก็มาปนเปื้อนกับอาหาร
ต้องขอขอบคุณสทนนะครับที่มาช่วยเคลียร์ข้อสงสัยด้านนี้ครับ และวันนี้ครับผมก็สามารถเคลียร์ได้หมดจดเลยครับ คุณผู้ชมครับว่าอาหารของอีสานโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือขอนแก่นเนี่ยอร่อยจริง ๆเขาต้องเรียกว่าอะไรนะแซ่บหลาย แซ่บหลายและคนข้างซ้ายข้างขวาผมเนี่ยก็แซ่บหลายเหมือนกับอีหาเลยแซ่บอีหลีเด้อ นะครับสัปดาห์หน้าครับผมจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนต้องติดตามกันนะครับใน Trip to Clear วันนี้ผมและแม่ๆทุกคนขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เย้